โอเคครับผมกลับมากับ Wildlands นี่จะเป็นวิดีโอหนึ่งในวิดีโอสุดท้ายที่ ผมจะเล่นแน่ๆเลยเพราะว่า Story Mission ใกล้จบแล้วนะ ผมว่าอีกไม่เกิน 5 วิดีโอจะจบซีรีส์ของ Wildlands แน่ๆ ตอนนี้มันมาถึงจุด บอสหรือว่าบูชอนตัวรองตัวรองสุดท้ายของเกมละ นะ เราไปดูกันว่าไอตัวบูชอนตัวนี้เนี่ย มัน แน่ เต็มเลย ตอนนี้มี mission อยู่ที่เรียงรายกับเราอยู่ตอนนี้มี2 mission นะ เรายังไม่เจอหน้ามันเลยไอคนเนี้ยนะพูคาร่าเมืองพูคาร่านะครับผมอ่ะ
Pay a visit to Perico's home in Todos Santos.
นี่
If he's there, grab him and bring him in. If not, search the place for useful intel.
โอเคไปกัน ขี่ ขับรถไปก็ได้วะ อ่ะขับรถไป
Let's go.
Let's roll.
ไปกันเลย Reach DJ Pakiro's House นะครับผม ก็ ไป
These mausoleums look cute in comparison to the others.
SB builds them for their pachones. I've got a healthy enough ego to say I want something like this when I die. What are you, a seal? Because I don't know any quiet professionals who'd need something like this.
อ่ะ อ้าวแหม
Fuck, engaging.
แม่งเอ้ยนิดเดียวก็โดนยิงเหรอฮะ
Their OT's escaping.
แม่งนะ อ้าวยังไง อ้าวชิบหายแล้ว
Perico isn't here. Scour up any kind of intel you can.
อ่ะ ยังไงยังไง นี่ Intel อยู่นี้ Photograph ยิงไปเลยข้างนอกยิงก็ให้มันยิงกันไปเดี๋ยวกูจัดการตรงนี้ก่อน โอเคเสร็จไปหนึ่ง mission นะครับ ยังไงยังไง
Shots fired.
อยู่ไหนอ่ะ
We got Cartel Sicario troops engaging us.
โอ้ยไอ้พว
Copter, get down.
กระยำนี่
Cover, get to cover.
นี่แน่เอาไง
Helo's destroyed.
ใครอีก เข้าไปนี่ก่อน แม่งใครจะยิงกูอีกเนี่ยฮะ
Call for some rebels to back us up.
Copy that. We have men on the way.
อ้าวอยู่นู่นเหรอ หมดละ อ่ะยังไงอีก แม่
Grenade, get to cover!
Grenade หาอะไรล่ะอยู่ไหนอะ อ้าวนู่นไง เอ้ยเหรออ้าวโดนลูกหลง โดนไปเลยโดนไปเลยมาช่วยกูหน่อยพวกมึง มาช่วยกูหน่อย
Thanks. We've got schematics of some kind. Fractal antenna, maybe.
อ่ะ
If Perico's using that fractal antenna to broadcast, that drawing might help the activity get a beat on his location.
ไม่นะ อ่ะ mission มีไหม มีอีกไหม mission อ่ะ มี ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม Interrogate Farmer's Bodyguard อ่ะจับสิครับหรือว่าไป อ่ะแบบนี้ mission มันก็ไม่ยากนะแต่ว่าเรายังไม่เห็นหน้าบอสหรือบูชอนมันเลย จัดให้เลยครับจัดไปเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวเจอแน่นอน มันไม่ยากเกินเอื้อมนะครับผมอีก 4-5 mission เราก็จะเจอ Underboss แล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปไล่เอลสวินโยกันนะครับ อ่ะไหน
We've got a possible location on DJ Perico's radio station.
อ่ะอยู่ไหน
Go check it out.
อยู่ไหน1 กิโลเหรอ1 กิโลใช่ไหม ขี่มอไซค์ ขี่ แมงกะสาบ
I'm taking the bike.
Go on without me.
ป้า โอ้โห นี่คือ เป็น mission ที่อยู่ใน อะไรนะ Snowland ไม่ใช่ Snowland ไอ Snow World อะไอ หิมะ Snow Town Snow Town มีเดี๋ยวมีซันตาคลอสมาป่ะเนี่ย เอายังไง ป่ะ โอ้ย อ่ะวิ่งไปกันวิ่งวิ่งเลยดีกว่าป่ะ ไป Enter the radio station without being detected ได้ครับ มันยากตรงนี้นั่นแหละได้ครับหาเอาชิบหาย แม่ง
I got a Sicario over here.
ซิคาริโอเหรอ ไป Radio Station อยู่ตรงโน้น139อ้าวชิบหายแล้ว อ้าวโดน detect เลยนั่นไงคุณนึกแล้ว
Opening fire.
สวย Mission fail แม่งต้องเงียบอ่ะ เบื่อความเงียบอ่ะเบื่อความเงียบอ่ะอยากจะบู๊อ่ะอยากจะบู๊อ่ะ อยากจะบู๊อ่ะ <laughs> เบื่อความเงียบจังเลย ไป แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย300 เมตรใช่ไหม ไป
Hostiles in the area. Stay frosty.
Hostile in the area stay frosty มึงอยากให้กูกินคอนเฟกเหรอ ไปฝั่งนู้นได้ไหม
Hey, we got a narco by the turret.
โอ้โหเนี่ยอีกแล้วเนี่ย เห็นไหม
Hold up, they're gonna see you.
ขึ้นไปได้ไหมอ้าวตกแม่งเอ้ย เอาอีกแล้วต้องปีนก็ไม่ได้ตอนนี้ เนี่ยแหละปัญหาใหญ่
I got a Sicario over here, by the stack of tires.
นั่นคือปัญหาใหญ่
The drone is up.
โอ้โหแจมอีกสัตว์
Can't see squat. The drone's being jammed.
อ่ะ
Stay out of sight. We're closing in on the radio station. Let's see if Perico's on the job.
ยังไงเงียบๆอ่ะ
This place is empty.
ได้ละ
Maybe he ran. Maybe somebody we talked to tipped him off. But he's still broadcasting.
อ้าว
Bowman, we're at the station. DJ Perico isn't here, but there's still a broadcast coming through.
He's using that station as a relay to boost his signal, and we can't hack in without the encryption key. Use the drone to scan his antennas. SIGINT can take incoming data, and we can try to trace his location by triangulating the incoming signal strength.
Roger that.
All I understood from that phone call with Bowman was scan the antenna. We just have to keep the drone still till the scanning's done.
อ่ะ ยังไง
Getting some awful interference here.
Not good. Might be a jammer in the area. You're gonna have to find and destroy that before you can scan Perico's antennas.
We're on it.
ตายแล้ว โอ้ ถูกแล้วล่ะ Neutralize the drone jammer Drone jammer อยู่ไหน
They're coming this way. What do you want us to do?
Drone jammer อยู่ไหนอะปัญหาเยอะนะเนี่ย ไอ้
I'm opening fire.
drone jammer อยู่ตรงไหนเนี่ยอยากจะรู้มากเลยนะ
Sniper!
โอ้โห อ่ะ ยังไง อยู่ไหนกัน โอ้ย มึงจะระเบิดทำไม คือจะหา drone jammer อยู่ตรงไหนวะ โอ้โห มันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง drone jammer อ๋อโห เจอละ โอเค ยังไง ยังไง ยังไงดี
Frag out.
โอเค น่าจะจบ เรียบร้อย Scan the rooftop antenna with the drone Scan the rooftop อ่ะ อ้าวยังไง สแกนยังไงล่ะ อ่ะ สแกน อึ๊บ
Scan complete. Just hope Sigyn can trace Perico's location.
เรียบร้อย อ่ะ ไปถึงเวลาที่เราต้อง ไปหา มันอยู่ตรงไหนดูสิ นี่เอ๊ะไหนวะ เฮ้ยไม่มีเหรอ ต้องไปทางนี้เหรอ อ๋อนี่อะไรนี่คือเอลเซนโย แต่ว่าเฮีย บอสเราอยู่ไหนล่ะ บอสเราอยู่ไหนอ่ะ บอสเราไม่เจอ บอสเราเราก็ต้องไปทางนี้
DJ Perico's former bodyguard now works at Pilka Mine. Track him down and see what he can tell us about his old boss.
โอ้โห5 กิโลเลยเหรอ ยังไงอ่ะ อ้าวยิง จะยิงใคร
Get down.
จะยิงใคร อ้าวเฮ้ย อะไรวะ ใครจะยิงกูเนี่ย อ้าวเฮ้ยมาช่วยกันหน่อยดิ เดี๋ยวก่อนนะมี mission ใหม่เหรอ ไหน mission ใหม่ mission ใหม่อยู่ตรงนี้ Destroy the convoy โอเคได้
Fuck took you so long?
อะไรอีกอะ ไป หนี ไปเล่น ไปที่ checkpoint อีก checkpoint หนึ่งดีกว่าไม่ต้องขับอะไรไปไกล นะ ไม่ต้องขับอะไรไปไกลไปที่ checkpoint นี้ อ้าวยังอ่ะ ยัง โอเค เสร็จแล้วนะ ครับ
That was fucking close.
เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาคือไม่ต้องมานั่งคิดว่าเราต้องมานั่งเสียเวลากับการ travel คือในเมื่อเรา fast travel ได้เรา fast travel ไปเลย นะครับขี้เกียจมานั่งเหนื่อยมานั่งเบื่อกับสิ่งที่ต้องมานั่งขี่เฮลิคอปเตอร์นู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่ โอเค